พอด้วยกันคนละมือ
สวัสดีครับ อยู่กับผมควาญรักเช่นเคยนะครับ ช่องสีดอขุนเงินนะครับ วันนี้ผมจะพาอ่า
โอ้
นำพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
ครับผมมา
มาดูช้างรูปหล่อนะครับ ตอนนี้อ่ะ
นี่
ทางควานเขาก็
นี่ต่อไปตอนแรก
เอา มาเล่นน้ำลงน้ำนะครับ ผูกติดน้ำไว้นะครับ นี่เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปชมนะครับ เป็นช้างพายนะครับ เดี๋ยวจะชมไกลๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ควานของเขานะครับ อ่า
หน้านะ
เราก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะครับ อ่า ช้างพายเชือกนี้ก็ มีนามนะครับ มีนามมีชื่อนะครับผม ชื่อว่า อ่า พลายแสนรักนะครับผม เป็นช้าง งายาวนะครับ อ่า เป็นช้างหนุ่มนะครับ รูปหล่อ ก็วันนี้ก็สงสัยจะเล่นน้ำทั้งวันละครับ
ตอนนี้อยู่นำผู้ใด
สวยมากนะครับ ช้างเชือกนี้
ฮะ คือบ่เอามาไว้ครับ คือบ่เอามาไว้
นี่นะครับ
อืม
ช้างนะครับ ถ้าได้เล่นน้ำแบบนี้นะครับ
ไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละบ่เป็นหยังไว้
เล่นน้ำแบบนี้ก็
อืม
จะสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์การกินอาหารของเขาก็จะกินได้เยอะนะครับ เพราะว่า ช้าง ชอบเย็นนะครับ เป็นสัตว์ที่
เอาไว้นั่น
ไม่ชอบร้อนนะครับ นี่แหละครับ เล่นดินต่อนะครับ
เออมันไม่ยากเอามาเอามาไว้นั่นแหละของมีที่ไปที่ศึกษาไปเรื่อย เรื่อย เรื่อย
อาบน้ำแล้วก็เล่นโคลนนะครับ
เออมีได้ละสามอันที่เรามีเปิดลงเปิดแล้ว
งานี่สวยมากนะครับ
มาไว้เลยมาไว้นั่นมึงเลยไปด้วยไปนี่
ช้างพายแสนรักนี่ก็อายุนี่ ก็ไม่น่าจะเกินอ่ะ สิบสอง สิบสามปีนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ฮะ
สวยนะครับ สวย สวยมากเลยเชือกนี้ครับ เป็นช้างอยู่ในซุ้มของอ่ะ พี่แจ็คนะครับ
อืม
ดูเขาจะเล่นอะไรให้เราดูนะครับ เนี่ย ถู ถู ถูนะครับ เป็นการผ่อนคลายของเขานะครับ ถูตัวนะครับ คันนะครับ
ของสามชิ้นนี่มันแม่นเบิดเลยทั้งสามชิ้นเลย มันแม่นเบิดเลย ไป อันใดอันใดบ่แม่นอันใดบ่แม่น เออเดี๋ยวเขา
ครับช้างอ่า นี่เราก็ จะเอาสับปะรดนะครับเอาสับปะรด
เอาบ่ตกดอก
จากที่บ้านนะครับ มาให้เขากินนะครับแล้วก็ผูกติดน้ำไว้นะครับเพื่อให้เขาได้อ่า เล่นน้ำนะครับได้ผ่อนคลายนะครับ ควานก็
เออเออมื้ออื่นนั่นแหละ
ตอนนี้ก็ควานไม่อยู่นะครับ
ฮอด
ควานก็ไป อ่า ตัดหญ้านะครับไปตัดหญ้าไปหาอาหารให้น้องช้างเราได้กินนะครับ
เออเออแต่มึง
ก็เป็นช้างที่ รูปหล่อนะครับรูปหล่อแล้วก็
เออแล้วแต่มึงตัวมันสิย่างเป็นหยัง
เนื้อตัว สง่างามมากนะครับ สวยมาก
คันบ่ได้มามึงก็คิดว่าเบิกเอาให้พร้อมเลยก็ได้
เนี่ย ลูกนะครับ
บ่ทันเคยใหญ่เด้ แล้วนั้นลิ้นน้ำที่กันแล้ว
พอเราก็ ต้องถ่ายไกลๆนะครับ เพราะควานไม่อยู่นะครับ เป็นช้างหนุ่มนะครับ กำลังขี้เล่นนะครับ
โล เออคันบ่ได้มาเงินที่มันเกินไปก็เอาหาไว้นำเลย บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกหาให้มันก่อนเลยเพราะว่ามันกูรู้อยู่ว่ามันคิดจังได๋ล่ะกูรู้อยู่ กูเข้าใจแล้ว กูอ่านเกมกูอ่านเกมก็กูกูรู้หมดแล้ว
นี่นะครับ
มึงได้กินเหล้ากินหยังกูรู้หมดแล้ว
ก็เล่น หมุนไปหมุนมานะครับ
อันกูผู้ใดได้
ตามหลักของ
ผู้ใดได้ไปเฮ็ดจังได๋
ช้างนะครับ
กูรู้เชื่อแล้ว ผู้ใดเชื่อ กูกูกูนี่ก็กูรู้
นี่นะครับก็
ตอนที่
แทงดินนะครับ
อะไรมึงจะได้ตอนที่
นอนนะครับ
ขาย
การที่ช้างแทงดินนี่ก็คือการ รักษางาของเขานะครับ บางทีเขาก็เล่น เล่นเพื่อขัดงานะครับขัดเกลานะครับ
ตัวแหลมๆ
นี่
ตัวแหลมๆสามเหลี่ยมเป็นเงี้ย
สงสัยจะเล่นน้ำทั้งวันละครับแบบนี้
โทษของธนาจะเลยจะไป ไปทะเลที่นาไปก่อนการการตรวจสอบผลงานมันก็เรื่องนี้ กูฮู้ว่ามึงคิดหยังมึงคิดหยังกู
ยิ่ง เล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำก็ยิ่ง
มึงเป็นหัวกู
ตัวดำนะครับ ตัวดำแล้วก็ ผิวพรรณก็ดีนะครับ
เนี่ยกูบ่ฮู้
ผิวพรรณก็ดี
มันบ่แม่นสิได้กูก็ได้มีกูไอ้ทางกูก็ฮู้
สวยงามนะครับ
เออมันบ่ได้มา
สวยมากๆนะครับ สวยมากๆ
มันเป็นจังซี่แหละเป็นเรื่องง่ายจังซี่แล้วมัน เชื่อ แม่แม่นรถกูเบิ่งแต่ในนู่นก็เบิ่งฮู้ว่าในนู่นเที่ยวอาโดมันโพสลงโทรศัพท์ขายมันฮู้เลยว่าของกูบ่ได้เมียกูยังฮู้เมียกูเป็นคนจำ
นี่แหละครับ
ไปหาหญ้าที่ไหมเขาสามสี่โง่กูบอกกูบอกหญ้าที่ไหน กูมีไปเจอตรงหมู่บ้านบ่ได้โง่หญ้า
อ่านั่งนะครับทีนี้ <laughs> เป็นการนั่งการโชว์ของเขานะครับ
ที่มาดูว่าเดี๋ยว
โอ้ขี้เล่นมากนะครับ
ว่า
พลายแสนรักนี่
เขามาจะใช้เขาได้ตัว มันมีเตยบ่ให้บอกเด้อว่าตัวมันเป็นคนว่าเตยบ่ให้บอก เตยบ่ให้บอกว่ามันไปมาเอามาขายน้ำเจ้า
นี่ครับ
โอ้มันจะว่าจังซี่น่ะเตยเป็นคนเอามาว่า ว่าอย่าบอกเด้อว่าเตยบอกว่าเตยเอามาเตยมันว่าอย่าให้บอก กูก็เห็นโพสต์เนาะ เนาะ อ๋อ
นอนถูไถนะครับ เล่นขัดนะครับ
เก็บมาตั้งแต่ไปถึง
อ่า
คือคิดเห็นคน
สงสัยจะอ่าอยากหยอกควาญรักนะครับผม
โอ้ยเต้ว่าตัวกูหายมันต้องขาว บอกว่ามีตัว
อ่าพลายแสนรัก
เป็นแบบ โอ้
นี่ครับ ก็เป็นช้าง
นายกูเป็น
อ่าที่
นายคนง่าย
หนีวิกฤตมานะครับผม
นายได้
หนีวิกฤตมาจากพัทยานะครับ
อืม
แต่ก่อนก็พลายแสนรักก็ เป็นช้างแท็กซี่นะครับ เป็นแท็กซี่ทัวร์แขกนะครับผม ทัวร์แขกอยู่ที่
ตัวนั้นตัวหนึ่งมันเป็นของ
พัทยานะครับ
โชคโชคที่มันลง
ก็ไปอยู่หลายปีนะครับ ตอนนี้ก็โดนวิกฤตครับ ควานช้างนะครับ พี่แจ็คแกก็ได้เอา
มันตัด
พลายแสนรักกลับนะครับ กับอีกเพื่อนช้างอีก อ่าเจ็ดเชือกนะครับผม แต่เอามาแล้วอ่า
ได้มาได้มาว่าหาเงินมาขึ้นเลยบอก
หกเชือกนะครับ นี่ครับก็เหลืออีกเชือกนะครับที่จะ เอามานะครับ ก็ประมาณสักวันสองวันนะครับเชือกนั้น เป็นช้างพายเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่า
เวลา เวลาที่แล้วมัน
มีชื่อมีนามนะครับว่า
ทำกัน
พายขุนศึกนะครับ เป็นช้างที่ อายุประมาณสามสิบกว่านะครับ แต่ว่า
นี่แต่ว่าเงิน
ก็ยังรูปหล่อนะครับยังสวยยังรูปหล่อ
เงิน ว่าเลี้ยงสร้างเขาสิให้เลี้ยงสร้าง ให้เลี้ยงสร้างให้เลี้ยงสร้างให้
พลายแสนรักนี่ก็เป็นช้างที่
เป็นหมื่นเนาะสามหมื่น
หูใหญ่เหมือนกันนะครับ หูใหญ่สวย
สร้างให้มันเป็นยาเป็นอย่างไร
หน้าตาหล่อนะครับ
เงินนะครับ
ถ้าเป็นคนก็ ระดับพระเอกหนังเหมือนกันละครับ
เขาคิดอะไรให้เขาแนะนำให้ เป็นเออไม่ต้องรอดอก
นี่ครับ
ประสบการณ์มากูมีลูกน้องเป็นร้อยแล้ว กูหูกู ของยังหายกูเบิ่งตำรากูเบิ่งหมอกูเบิ่งยังกูหูเบิดแล้วยังกูหู
ฟาด งวงฟาดงานะครับ เล่นไป
ซื้อ ไม่บ่ฮู้ก็ดู เออ มันจะคันเว้า มันงงง่าคือกันมันต้องเห็นสักอย่างกูจุดธูปบอกแต่แม่ยายบุญเออยาย
นี่แหละครับ ยืนนิ่งนะครับทีนี้ สงสัยเล่นเหนื่อยนะครับ
ต้องเห็นเลยปั๊บมันโปรด
สงสัยเล่นเหนื่อย
บอกไปว่ามันบอกไปใส่ดอก
ครับ ก็ฝากติดตามช่องสีดอขุนเงินด้วยนะครับ
โทษเป็นนาทีสิบห้า
เอฟ ซี ที่น่ารัก ฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปดีๆนะครับผม สวัสดีครับ
พูด เงิน